มื้อนี้สาวอิงสิพาเฮ็ดอาหารฝรั่งสู่กิน ชื่อว่าคาโบนาร่าจ้า สปาเกตตี้ถุงหนึ่งสำหรับห้าคนจ้า สาวอิงก็สิใส่แค่สามส่วนพอ สิต้มประมาณห้าถึงสิบนาทีจ้า เราก็ซิมเบิ่งเอา แต่อย่าให้สุกหลายเพราะเราสิเอาไปผัดต่อจ้า พอตั้งกระทะร้อนแล้วก็นำเบคอนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกรัมจ้า สังเกตเบิ่งเบคอนเฮาสิกรอบ สิเข้มๆแสดงว่าได้แล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็สิเอาหัวหอมลงไปผัดจ้า จนกว่าหัวหอมสิผัดกลิ่นหอมได้ดี แล้วก็เติมเห็ดเฮาลงไปจ้า พริกไทยใส่หนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชาเด้อจ้า เกลือค่อยๆใส่บางๆก่อนเด้อจ้า จักหน่อยเพิ่นสิเค็มเกินไปแล้วสิเอาคืนยาก ทีแรกเฮาสิใช้ไฟแรงจ้า หลังจากใส่ครีมลงไปเฮาสิใช้ไฟกลางจ้า สาวอิงสิใส่ครีมประมาณสองกระป๋องจ้า สาวอิงใส่ยี่ห้อนี้เลยจ้า สิออกรสชาติเค็มๆนัวๆจ้า รสชาติของอันคาโบนาร่าเพิ่นแซ่บแซ่บเจ้มจนจวดๆจ้า หลังจากนั้นก็โคเลโคเลจ้า แล้วก็ชิมดูอีกครั้งตามใจชอบจ้า สาวอิงก็สิเติมชีสลงไปจ้า ใส่ประมาณหนึ่งถ้วยน้อยจ้า หลังจากนั้นก็โคเลโคเลให้ทุกอย่างเข้ากันดีจ้า เครื่องปรุงเฮาก็สิมีแต่ครีมกับเกลือกับพริกไทยเด้อจ้า สาวอิงก็สิใส่ไข่แดง ย้ำว่าไข่แดงนะจ๊ะ สองฟองจ้า ตีทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ผสมลงไปในเลยจ้า ตามด้วยเส้นจ้า ก็โคเลโคเลทุกอย่างเข้ากันดีจ้า สูตรนี้เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็รวยจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆจ้า